โผครม.เศรษฐาสองตอนนี้เริ่มชัดเจนแล้วนะครับใครที่มีโอกาสเด้งจากเก้าอี้บ้างเดี๋ยววันนี้เพียวสรุปให้ฟังครับ หลังจากผ่านสงกรานต์มาไม่เท่าไหร่นะฮะก็มีเรื่องให้ลุ้นเลยนั่นก็คือการปรับตำแหน่งครม.ของเศรษฐาสองครับใครที่มีโอกาสถูกปรับเปลี่ยนบ้างนะครับมาดูกันดีกว่าฮะคนแรกเลยคือนายสุทินคลังแสงครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยสองคนนี้เนี่ยทำผลงานโดดเด่นมากๆในสภาครับแต่ว่าพอมาทำหน้าที่ในครม.กลับมีผลงานที่ไม่ค่อยชัดเจนมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่อาจจะถูกส่งตัวกลับไปขับเคลื่อนงานในสภาเพื่อให้ผลงานของรัฐบาลชุดนี้ตามทันพรรคก้าวไกลครับแต่ความทุ่มเทแบบสุดตัวของหมอชลน่านในช่วงการจัดตั้งรัฐบาลจะไม่สูญหายอย่างแน่นอนครับเพราะว่ามีข่าวออกมานะครับว่าคุณหมอชลน่านเนี่ยมีโอกาสลุ้นนั่งเก้าอี้ตำแหน่งประธานสภาเลยทีเดียวครับส่วนคนต่อมาครับคือคุณเกรียงกันตินันนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคนที่สี่ครับคุณชัยยาพรหมาครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับคนที่ห้าคุณพวงเพชรชุนละเอียดครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับคนที่หกคุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับและคนที่เจ็ดครับคุณกฤษดาจีนะวิจารณะนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนั่นเองครับส่วนรายชื่อใหม่ที่มีโอกาสได้ตำแหน่งนะครับมีใครบ้างเดี๋ยวไล่ดูกันไปเลยดีกว่าครับคนแรกคือคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชครับมีโอกาสได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับคนที่สองไผ่ลิกครับได้มีโอกาสนะครับนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์หากคุณสมบัติไม่ผ่านเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยก็จะสนับสนุนนายอรรถกรศิริลัทธยากรสสฉะเชิงเทรามาแทนที่นั่นเองครับและคนที่สามนะครับนายพิชิตชื่นบานครับที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็นายชูศักดิ์ศิรินิลครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเป็นแคนดิเดตตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคนที่สี่ครับคุณพิชัยชุนหวชิระนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนที่ห้าคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลครับมีโอกาสได้นั่งตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังส่วนนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับมีโอกาสไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพียงตำแหน่งเดียวครับโดยที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับมีโอกาสที่จะมารับตำแหน่งรองนายกแทนนายสมศักดิ์เทพสุทินนั่นเองนอกจากนี้ครับยังมีรายชื่อของนายสุชาติชมกลิ่นนะครับสสบัญชีรายชื่อติดโผเป็นรัฐมนตรีในการปรับครม.ครั้งนี้ด้วย ส่วนที่มีข่าวว่าจะมีการสลับเก้าอี้ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับกับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยตอนนี้ดีลลงตัวเรียบร้อยแล้วไม่มีการปรับตำแหน่งหรือว่าไม่มีการสลับเก้าอี้กันอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้สุดท้ายนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าว Spring News ด้วยครับ